อันนี้แกล้งเหรอเนี่ย
ขับเถอะขับเถอะ แล้วแกล้งเขาไปเนี่ย
ป้อนคำใหญ่มาก
ลองลองโทษกัน
Lost myself in the dark, but found the truth. I'm falling every day. I'm losing my control. I've got to let it go. You're keeping me alive.
เห็นไหมอ่ะ ปากบนมันเปื้อนเกิน เลย
ปากปากบนออก
ปากบนออก
กี่พันซีนแล้วคะ
สาม ตอนแรก
ปกติ
วันโอ้
ถ้าถ่ายสองวันนี้คนนี้ช็อกแล้วเนี่ย
ควีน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 
พี่สาวรู้ไหมว่าที่ใส่เสื้อหนูนะ
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
จริง
เออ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 
เสื้อของบีมาย
ข้างในเสียวเกินก็เลยแม่
จริง
ช่างแต่งหน้าเลยไม่อนุญาตให้ใส่
เอาแล้วเข้าฉากเราชุดนี้ไหมหรือว่า
ไม่ค่ะ เอาเอาเอาอันนี้ออกให้ดูแบบ
สามวิ
เซ็กซี่ไปหรือเปล่า
สามวิ
ไปค่ะทุกคนเราจะพาไปดู
ไปค่ะ
กองถ่ายวันนี้วันแรกนะคะ
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็จะออกมาข้างนอกซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาถ่ายกันอยู่หรือเปล่า เขากำลังถ่ายสโมกอยู่นะคะ แล้วก็ตามมาค่ะทุกคน เกิดเหตุการณ์อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอ อันนี้เป็นกำลังซ้อมซีนอยู่นะคะ ก็ซีและควีน
เราชื่ออะไร
ชื่อแบมค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะใช่ค่ะเออวันนี้พี่เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะ
พี่เหรอถ้าได้กาแฟแก้วหนึ่งนะ หน้าหนูจะใสมากเลย
นี่
ใช่
หนูไม่กินกาแฟ
ปล่อยดำไปเลยนะ ตัดแสงคนเดียว
เขากำลังเคร่งเครียดเลยนะคะ ส่วนเราก็ไม่มีอะไรทำเราก็อยู่ยืนอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจ
Caught your eyes.
เราอยากมีคนงอนศพหมีบ้าง ไปไหนก็ไม่รู้ แต่เราไม่มีค่ะไม่มี
เราต้องเป็นคนซบเขาจ้ะ
เพราะว่าหนูเมา หนูเมาแล้วหนูก็หลับเลย
จบ
จบ
But it shakes my soul. Lost myself in the dark, but found the truth. I'm falling every day. I'm losing my control. I've To let it go.
เออมันไม่ได้มันไม่ไม่สวยพี่มาเปลี่ยนชุดกลับบ้านไม่
เฮ้ย
กลับอะไรน้อง
เอาในบทมีนอน
นะ
อันนี้กล้องสองลูก
เฮ้ย เดี๋ยว ไปไปมา อยากได้เตรียมตัวเตรียมตัวได้ เตรียมตัวได้ร้อยล้านแล้ว อะไร อะไร
Keeping me alive, I just cannot hide, even if it's wrong. I'm losing my
สวยมากจ้า
อ๋อ
เนี่ยเวลาไม่อยู่ในกล้องนะก็เล่นได้
ทำไมอะคะไม่ไม่ป้อนอีกสักหนึ่งชิ้นเหรอคะเนี่ย ไม่มีแล้วเหรอ
พี่คนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียวไม่แบ่งใคร
ใช่มันซื้ออื่นใหม่
โอเคโอเคพี่ชายเองพี่ชายเอง
Nobody changed my soul. Lost myself in the dark, but I found the truth. I'm falling every day. I'm losing my control. I've got
เดือด
to let it go.
โอ้ย
เหลืออีก สองซีน ก็ เสร็จแล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นซีนที่เกือบจะสุดท้าย แล้วเราก็จะไป ทำไม อาเจียนนะสิเพราะว่าเรากิน สิ่งนี้
สิ่งนั้นคืออะไรคะ
สิ่งนี้คือชาค่ะ
อ่า
อ่าทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นสิ่งนี้ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่แบบที่คนคิดนะคะ นี่จะเป็นชาที่สามารถทานได้จริง
นี่
เอ้ยคุณคุณมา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 เออเออเอออย่าเพิ่งลงนี้นะไปไปไปห้องน้ำดีกว่านะคะไปห้องน้ำ เดี๋ยวคุยกับ คุณอะ
Losing my control.
อุ้ย
I've got to let it go. You're keeping me alive. I just cannot hide, even if it's wrong.
เสียเงินค่าชั่วโมงไม่พอ ต้องมาดูแลเลย
Control. I've got to let it go. You're keeping me alive.
I just cannot hide.
หมอนวดมีมือ
Even if it's wrong.
พี่ตัดออกแล้วกันนะซีน
เออเออ
ได้เปล่าอยากดูก็ดูดี
เออ
เฮ้ยอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตื่นแล้วเหรอคะ หลับสบายดีไหมคะ
Caught your eyes, now I'm feeling weak inside. Your glance broke my guard, no place to hide. Whenever you're try to keep it cool.
ตอนนี้ค่ะเอ่อคุณควีนกำลังเข้าเข้ากำลังที่จะถ่ายซีนต่อไป วันนี้ก็อากาศปลอดโปร่งนะคะทุกคนก็วันนี้จะไม่มีอะไรมากวนใจให้กองถ่ายของเรามีอุปสรรคแน่นอน
แล้วเมื่อกี้ตอนเล่นรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกรู้สึกไม่ไม่ค่อยกดดันเท่าตอนแรกค่ะ รู้สึกดีผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
เทคเดียว
เกินไปหรือเปล่า นี่มัน professional อะ
โอเคครับผม พี่ผ่าคอหนูได้ไหมอะนะหนูเดี๋ยวหนูเกา
เอ้า
อ่ะคือพรุ่งนี้วันนี้ถ่ายวันนี้ถ่ายเมื่อวานเพิ่งทำเล็บและเมื่อคืนเพิ่งย้อมผมตอน
ห้าทุ่ม
คือคิวนี่ดูล่วงหน้าประมาณสองเดือน
แต่เลือกที่จะทำเมื่อคืน
ทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อคืนเมื่อวานเลย
เป็นไงบ้างครับ เข้ามาซีแรก
เข้ามาซีแรกตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าด้วยความที่กองใหญ่ด้วยเนาะแล้วเราก็แบบ ก็ทำกันบ้านมาดีระดับหนึ่งนี่
เป็นไงดีระดับหนึ่ง
ดีระดับหนึ่งแต่ก็ต้องมีความตื่นเต้นเพราะด้วยความแบบว่าเรามาเจอเข้าซีนกันแบบไม่เคยเจอแต่ละคนอะไม่ได้แบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เราตื่นเต้นค่ะ
Losing my control.
ดูด้วยความสวยกว่า
To let go. You're keeping me alive. I just cannot hide. Even if it's
เป็นไงบ้างคะวันนี้สองสาวเล่าเรื่อง
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ
อร่อยมากของกินวันนี้
กินอะไร
กินอะไรบ้าง
วันนี้หนูมีโมจิชีฟอนนะคะ แล้วก็ใช่หนูซื้อมาเอง แล้วก็มีขนมปังแล้วก็มีข้าวที่พี่แก้มสั่งมาค่ะ ใช่ใช่หนูกินข้าวเห็นไหมล่ะหนูกินข้าวข้าวไข่เจียวกินหมดด้วย
นี่หนูเป็นพยานเพราะว่านั่งกินแล้วกินเยอะกว่าหนูด้วยค่ะ
คนฟ้องว่าชีไม่กินข้าว
หนูกินหนูกิน หนูแบ่งแบ่งแบ่งครึ่งกิน จริงๆกินข้าวหมดอะค่ะ
โอเคโอเค
วันนี้เป็นไงบ้างคะวันแรก
วันนี้วันแรก ละลายพฤติกรรมวันนั้นไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราก็ยังมีแบบกำแพงบางอย่างอยู่แต่พอวันนี้มาเปิดถ่ายวันแรกใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่เหมือนที่เราคิดไว้เลยอะทุกอย่างมันเป็น feel ไปหมดเลยค่ะต้องดูอะต้องดูต้องดูมันมี feel มากของเชียร์
ลงได้ค่ะ
ก็ก็ดีค่ะวันนี้ พี่แก้มอยากได้แบบไหนเราสองคนและเราสามคนจะจัดให้พี่แก้มอย่างเต็มที่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะเสิร์ฟให้พี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็รวมถึง inter fan ด้วยนะคะ
นี่ Speak English หน่อย speak English
Speak English.
Um
She serve.
uh she serve she serve
Yeah, she serve she serve.
yeah yeah yeah
We serve <laughs> We serve.
We serve.
ฝาก Music Story Losing Control ด้วยนะคะ
ก็สุดท้ายแล้วนะคะ ก็เออรอรอพี่บีมายไหมคะ
พี่บี
ใช่พี่บีมายค่ะ
บีไม้
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอพี่บีมายลงมาเพื่อที่จะทำไมปิดคลิป
อันนี้คือบีมายกำลังรีบลงมาไงก็เลยนิดนึง
กำลังรีบค่ะกำลังรีบ
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย ต้องรอ
พี่ตีพร้อมยัง
อ่ะ
พี่ตีพร้อมแล้วอ่ะ
ไปเลยลูก
โอเคค่ะ
มีคนจะหนีกลับบ้านค่ะ
ถ่ายมาถ่าย
อุ้ยถ่ายมาถ่ายกลับเวอร์
ถ่ายมา
เออเออเอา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 เลิศเลิศจะไปไหนคะเนี่ย
จะไปบ้านน่ะ
อุ้ยได้ข่าวว่าไปเปียผมมา
ใช่ค่ะ เพราะว่าคืนนี้ต้องนอนตรงนี้
อุ้ยจริงวะเนี่ย
ใช่ไอ้ไม่จริงดูตาหนู
จริงจริงอันนี้เชื่อ